บ้านของใครเหรอ
เป็นจุดชมวิวสำหรับ คนมาเที่ยวอ่ะแม่หญิง
อืม อร่อยมาก
ร้อนมากเลยนะครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย แม่หญิง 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 หญิงลุก กราบสวัสดีด้วยนะครับผมกราบสวัสดีลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ รวมถึงพี่ FC ที่น้องด้าน่ารักด้วยนะครับพี่ๆครับวันนี้ ผมเนี่ยได้พาแม่หญิงของผมเนี่ยนะครับพี่ๆได้มาเที่ยวอุทยานเขางูนะครับพี่ๆก็ เนี่ยผมพาแม่หญิงเนี่ยมาเที่ยวมาชมทั้งปลาแล้วก็ทั้ง เขาที่เป็นหินที่มันสวยๆเหมือนทางด้านหลังของผมนี่เลยนะครับก็ผมเนี่ย ยืมเอ้ยไม่ใช่ยืมเนี่ยผมขอรองเท้า ของหลานให้แม่หญิงใส่นะครับแล้วก็เสื้อส่วนกางเกงเนี่ยเป็นกางเกงของผมเองนะแล้วก็เย็บเอวให้มันเล็กลงให้แม่หญิงใส่นะครับพี่ๆขามันอาจจะกระบอกใหญ่นิดหนึ่งนะครับพี่ๆ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราไปชมแม่หญิงไปเที่ยวกันดีกว่านะครับพี่ๆก็ผมเลือกวันที่คนมาน้อยๆนะครับไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไป ชมคลิปกันดีกว่านะครับพี่ไปกันเลย เลยนะครับ
นี่ดูสวยจังเลย
แม่หญิงเดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานตรงนู้นกันแล้วก็เราจะเดินไปนู่น
โอ้น้ำเป็นสีเขียวเลยเจ้าดูสิ
ปลาเยอะมาก
อืม บรรยากาศ อากาศก็กำลังดีเลย
สวยไหมครับพี่ๆอุทยานเขางู แม่หญิง
อืม
ขึ้นสะพานกัน
อ๋อ
ไปขึ้นสะพานกัน
ไปทางนี้เหรอ
ใช่ นะครับพี่ๆตอนนี้แม่หญิงเปลี่ยนใจนะไม่ขึ้นสะพานแล้วจะไปทางโน้นนะเพราะว่าเห็นไหมพี่ๆเห็นไหม โน่นแม่หญิงได้เจอที่ตรงนั้นนะเขาบอกว่าสวยนะครับพี่ๆ
มีนกด้วย
สวยไหมครับแม่หญิงบรรยากาศ
บรรยากาศสวยมากแล้วทำไมน้ำมันถึงเป็นสีเขียวล่ะคะ
อ๋อเขาบอกว่าเขา ให้อาหารปลาเยอะนะช่วงนี้เขายังไม่ ให้ไม่ให้ ให้อาหารปลานะเขาบำบัดน้ำเสียอยู่ เพราะน้ำเสียเนี่ยมันจะเป็นสีนี้เลย ไอ้หญิงดูดอกไม้สิ
สีเหลืองเลย
เหลืองอร่ามสวยมาก หอมไหมแม่หญิง
หอม ถ้าเจอปลาด้วยก็ดู ที่นี่มีหินใหญ่มาก
เขาที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า เขางูนะแม่หญิง
ที่นี่มัน มีงูใช่ไหม
ไม่แน่ใจ แต่ว่า เคยมี เรื่องที่ผมเนี่ยเคยศึกษามานะเขาบอกว่า ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งเนี่ยของ ตรงเนี้ยมีเมืองลับแลอยู่นะแม่หญิงแต่ว่า เราก็ไม่รู้นะเป็นเขาเป็นตำนานนะ
อืม
เป็นเรื่องของตำนานนะแม่หญิงเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปอีกด้านหนึ่งได้แต่เราก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าเราเป็นคนธรรมดา
ข้าอยากลองไปจัง
ผมไม่รู้ว่ามันไปทางไหนแม่หญิง
เราลองขึ้นไปตรงนั้นดูไหม
ไปสิ
ที่นี่ร่มเย็นจัง
ใช่เย็นมาก ตอนนี้เราได้ขึ้นมายังด้านบนของเรากันแล้วนะครับพี่ๆสวยมากพี่ๆดูนะ โอ้ย แม่หญิงสวยไหม
สวยดอกไม้นี่สวยมาก ดอกเฟื่องฟ้า
ดอกอะไรนะ
ดอกเฟื่องฟ้า
ดอกเฟื่องฟ้า
อ๋อที่
เดี๋ยวเราอยู่จากข้างบนเนี่ยมองลงไปข้างล่างกันนะแม่หญิงสวยขนาดไหน
อืม
เดี๋ยวเราค่อยข้ามสะพานไปดูฝั่งนู้นเนาะเราเที่ยวฝั่งนี้กันก่อน
อืม ทำไม ข้าเห็นสะพานด้วยเจ้าดูสิ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ สวยปะล่ะ
สวย
อันนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่จะขึ้นไปยืนดูวิวได้เลยนะแม่หญิง
อืม
แม่หญิงเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นไปยืนดูวิวได้เลย
อุ้ยมันสั่นอ่ะ
หืม
มันสั่น เจ้าอยากขึ้นมานะเดี๋ยวมันหัก
<laughs> สวยไหม ขึ้นไปดูหน่อย
สวยงามมาก
สวยมากพี่
โอ้ ข้าไม่คิดว่าโลกของเจ้าจะมีอะไรสวยงามขนาดนี้
สวยมากเลยนะดูจากมุมนี้นะครับพี่
<sighs>
เฮ้ย ไม่ยังเห็นไหมเห็นไหม เห็นนู่นไหมนั่นอะ
ข้าเห็น
รูอะไรก็ไม่รู้อะ
เราขึ้นไปดูได้ไหม
มัน เข้าไม่ได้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 ไม่อันตราย มันไม่ใช่ที่ ที่เราควรจะเข้าไปนะครับแม่หญิง
อืม อันนั้นคืออะไรหรอ
ไหน
นี่ไง
ไหนแม่หญิง
ในบนน้ำไง
นี่ก็จะเป็น อ๋อรถปั่น เอาไว้ปั่นเขาเอาไว้ปั่นเล่นกัน
ผ่าน แล้ว
เย็นดีนะแม่หญิงนะแต่ว่าอากาศมันร้อนแต่ว่าลมมันก็พัดเย็นๆอ่ะ
ใช่ ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะได้มาที่ที่นี่
แม่หญิงชอบไหม
ชอบ
ส่งให้พี่ FC ดูกันนะ
ข้าอยากไปตรงนั้นจัง
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนแม่หญิงชี้ไหม
อืม ที่มีคนน่ะ
บ้าน คนไหนที่บ้านหลังนั้นเหรออ๋อนู่นเหรอ
อืม
นู่นนะพี่นี่แม่หญิงเขาบอกเขาจะไปตรงนี้นะ จัดไป
ข้าว่ายน้ำลงไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้นะครับแม่หญิง น้ำไม่ใช่น้ำแบบบ้านแม่หญิงนะน้ำที่นี่เขาห้ามลงนะนอกจากว่าจะปั่น นั่นอะ ปั่นอารถนะ
เราก็ไปปั่นอันนั้นสิ
ใช่ถ้าเราปั่นอะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาให้ลงหรือเปล่านะเขาบำบัดน้ำเสียอยู่อะแม่หญิง
อืม
เห็นไหมน้ำเขียวๆอะน้ำมันเสีย
ใช่ ข้าจะไป
ไปไหน
ข้าจะไปดู
ไป
โอ๊ย มันสั่น
โอ้ยรอด้วย
ว่าทางนี้โห
ครับพี่ๆตอนนี้เรากำลัง
อืม
เดินขึ้นสะพานกันนะครับ
ปลาไข่มุก
น้ำคือเขียวมากๆเลยนะครับพี่ๆดูดิ เขียวเลยอะ
ทำไมน้ำมันขนาดนั้นเลยอ๊ะ อ่า
ปลาขึ้นมาด้วยแม่หญิง
ไปแล้วหายไปเลย
เมื่อก่อนเนี่ยปลาเยอะกว่านี้นะแม่หญิง น้ำคือเขียวมากๆเลย
มนุษย์จับไปกินหมดแล้วใช่ไหม
มันตายเยอะมากเลยน้ำเสีย
อืม ข้าเหนื่อยจัง
พักก่อนไหม
ไม่เป็นไร ที่นี่ดูเหมือนไม่มีชีวิตเลย
อุ้ยปลาขึ้นตัวเบลอเลย
ไหน ไปกันเถอะ เดินสะพานมาก็โคตร
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ
อันนี้ถ้าขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นได้แม่หญิงสบายมาก
ที่นี่มันกว้างขวางมาก อากาศก็
ใหญ่ใหญ่สุดๆ
สวยมากเจ้าดูสิ
สวยไหมครับพี่
ข้ามองไปเห็นที่ที่เราไปกันเมื่อกี้ด้วย
ๆใช่
โอ้โหที่ อันนี้เป็นบ้านของใครหรอ
เป็นจุดชมวิวสำหรับ คนมาเที่ยวอ่ะแม่หญิง
สวยมาก
ร้อนมากเลยนะครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย แม่หญิง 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 ยิงลุก ยิงลุก ไหวไหมแม่หญิง
ทำไมข้าถึง
แม่หญิงเป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย กินอะไรก็ไม่รู้โคตรแรงเลยพี่
ข้าสัมผัส ความรู้สึกของข้ามันทำให้ข้ารู้สึกเหมือน ทำไม หลังเขาลูกนี้หรอ
เป็นไรเหรอแม่หญิงหลังเขาลูกนี้
มันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนกับว่า คนที่เป็นเหมือนข้า เคยอยู่ที่นี่เลย
หลังเขาลูกนี้ใช่ไหมแม่หญิง
ใช่ เหมือนมันเป็นอีกภพอีกชาติหนึ่งเลย
ขนาดแม่หญิงไม่ต้องคิดมากมันผ่านมาแล้ว
ข้ารู้สึกเหมือน ที่นี่เคยมีความสุขมาก แต่มันก็ไม่มีแล้วในตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละภพคนละชาติกัน แต่ข้าก็สัมผัสได้ ว่ามีคนเคยอยู่ แต่ตอนนี้คนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
เมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่
น่าจะผ่านมากี่ปีแล้วอ่ะหลายร้อยหลายสิบหลายร้อยปีแล้วดิ
มันผ่านมานานแล้ว แต่มันอาจจะยังมีสิ่งบางสิ่ง วิญญาณบางดวงวิญญาณ
แม่หญิงโอเคไหม
ถึงแม้ว่าเขาจะยัง เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่คนละภพคนละชาติ กับข้า แต่คนเหล่านั้น เขาได้ไปจากที่นี่กันหมดแล้ว
ฮะ
นี่สินะที่พวกเจ้าเคยบอกข้าว่าคนได้ยินแค่เสียงดนตรีแต่ว่าไม่เห็นตัวตน
ครับแม่หญิงใช่
ตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่กันแล้วล่ะ
ฮะ
ข้าว่าเรากลับกันดีไหม
ถ้าแม่หญิงไม่โอเคผมก็ต้องพาแม่หญิงกลับดีกว่า ฮะบอ
ข้าอยากกลับแล้วข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว พาข้ากลับหน่อยได้ไหม
ได้แม่หญิง ไปแม่หญิงกลับกันดีกว่า ไหวไหม ไป
ข้าไม่มี แรงจะเดินแล้ว
ไปเดี๋ยวขี่หลังผมกลับดีกว่าแม่หญิงไป ก็ครับพี่ๆครับก็แม่หญิงเนี่ย เขาบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วนะพี่ๆผมก็จะพาแม่หญิงกลับบ้านกันก่อนนะครับพี่เพราะว่าแม่หญิงเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยดีนะตอนนี้นะโอเคพี่น้องด้านเนี่ยจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะก็ยังไงก็ฝากพี่ๆเนี่ย ช่วยกันคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องด้าด้วยนะครับพี่ๆโอเค ครับพี่ๆ